สวัสดีครับอยู่กับผมนุรถไถมือสองครับวันนี้เตรียมจัดส่งรถทั้งหมดสามคันนะครับ พามาชมกันนะฮะ นี่เป็นยันมานะครับยันมา อี เอฟ สามห้าสอง ที คันนี้ส่งพัทยา
เอาให้ล้อชนได้เลยพี่
คันนี้
ไปร้านสุดแล้วใช่ไหม
คูโบต้า แอล สองสองศูนย์หนึ่ง จี นะครับคันนี้จัดส่ง
ในนี้มีอะไรเปิดเลยตัว
อ่า จันทบุรี มีทั้งหมดแล้วก็อีกคันนึงเป็นระยองครับ ขึ้นไปทีเดียวสามคันเลยครับ จัดส่งเองนะครับคันนี้
สุดเลยมันมาแล้วพี่
คันนี้อีกคันนะครับ แอล สองหกศูนย์หนึ่ง ผมไม่แน่ใจว่าคันนี้ระยองหรือจันทร์ ทั้งหมดสามคันพร้อมหางตัดหญ้านะครับ ฝากนะครับท่านใดที่สนใจรถไถมือสองติดต่อผมโดยตรงนะฮะ ที่นุรถไถมือสอง ศูนย์ แปด สอง สอง สาม แปด แปด สี่ สี่ สาม นุรถไถมือสองครับ ดึกหน่อยฮะแล้วก็ มีรถเข้าใหม่ คูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด นะครับ รถสีเดิมทั้งคันเลย คันนี้เป็นรถเหมืองทองนะครับอ่าลูกค้าไปใช้ ปั่นพีดีโอ ปั่นแร่นะครับ อันนี้ขายออกมานะครับเตรียมจะส่งกันเลย ขึ้นไปทีเดียวสามคันนะครับ ช่วงนี้ฤดูกาลฮะท่านใดหารถโทรหาผมเลย ศูนย์ แปด สอง สอง สาม แปด แปด สี่ สี่ สาม นูรถไถมือสองครับร้านตั้งอยู่ตำบลลำนาลาย อำเภอชัยบาดาลนะครับจังหวัดลพบุรี ออกเดินทางกันค่อนแจ้งนะครับ
แรงขวามาขวาขวา หน้าติดนะ
เอ้ยไปได้ไหมล้อเอาให้ล้อชนกันพอดีไปได้ไหม สุดยัง
ติดแล้วพี่
อ่าโอเคได้
โรตโรตเตอรี่เอาพูดไหม
อุปกรณ์ทั้งหมดมีแค่นี้นะ
เอ้ยพี่ใส่โฟนี่ดึงขึ้น
ดึงขึ้นหรือดันลงไม่แน่ใจ
โอเคพี่รู้เรื่อง
โอ้โหขายรถหลายคันจัดจำไม่ได้หรอกอันไหนดึงขึ้นไหนดันลงมาแล้ว บางครั้งก็ดึงขึ้นบางครั้งก็ดันลงบางครั้งก็โยกบางครั้งก็
แกต้องเก็บนะ
กุญแจเก็บด้วยเดี๋ยวกุญแจหายไปถึงบ้านลูกค้าไม่มีกุญแจอันนี้บันไดถอดเลย
ฝากฐานไปด้วย ฝากถึงลูกค้าผมนะครับ
ทำไม
จะให้ฝากผ่านไปด้วย
อ๋อลูกค้าอาร์มจะให้ฝากผ่านไปด้วย จะไป
ดูดิ
จะไปยังไงเนี่ย
รถยังไปจะไม่หมดเลย
อันนี้รถนี่เป็นตัวรถนี่ซื้อที่ผมนะครับลูกค้าซื้อที่ผม ส่วนผานอันนี้เป็นหางตัดหญ้าเยื้องลูกค้าที่ซื้อที่อาร์มผานมือสอง แล้วก็เอาขึ้นไปด้วยกันเลย
ดึงดึงให้ผมหน่อย ดึงสลักให้ผมหน่อย
เฮ้ยยอยยอยอันนี้ถอดเก็บให้เขาได้ไหมมันจะร่วงปะ
ไม่พี่ใส่ไปเลยทอด
เฮ้ยไม่ไม่ไอไอตัวตัวผู้อีกตัวนึงอ่ะมันจะร่วง
ไหน
ตัวเมีย
ตัวเมียเนี่ยเห็นไหม
อย่ามุดนะใครอย่ามุด
อ่ะอ่ะพี่พี่มุดอยู่
บอกว่าอย่ามุดอย่ามุด
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกมา เนี่ยเดี๋ยวนะแป๊บนึง เนี่ยเออตัวนี้จะร่วงเขาใส่ได้ไหม
ใส่ก็ต้องถอดคอเทอร์
เฮ้ยไม่ไม่ก็คือตอนวางก็คือให้ระวังนะ ห้ามห้ามวางห้ามวางเดี๋ยวงัดคอเทเลอร์เดี๋ยวยอยแตก
อ่ะ
นี่ลูกค้าสั่งติดตั้งคอเทเลอร์ให้ด้วย พาไปชมรถคันข้างหน้า นี้ แอล สองหกศูนย์หนึ่ง ที่แรกมันคันนี้มีใบดันมาครับลูกค้าสั่งถอดใบดัน แล้วก็ยันมา อี เอฟ สามห้าสอง ที เดี๋ยวผมปิดปิดแฟลชปิดแฟลชมือถือกัน อี เอฟ สามห้าสอง ที ลูกค้า คันนี้มีตัวกับโรตารี่แต่ลูกค้าสั่งแค่สั่งแค่ตัว นี่ฮะ คันนี้ แอล สองสองศูนย์หนึ่ง จี นี่เพลาเดียวนะครับ รถตามสภาพนะคันนี้ ท่านใดสนใจมาโทรมาเลยครับเบอร์ติดต่อผมเองเลยศูนย์ แปด สอง สอง สาม แปด แปด สี่ สี่ สาม นุรถไถมือสองครับ เบอร์เดียวกับเบอร์ไลน์นะครับเบอร์นี้โทรมาได้เลย ท่านใดที่หาอ่าไลน์ไม่เจอเดี๋ยวท้ายคลิปผมทิ้ง คิว อาร์ code ไว้ให้ครับ สำหรับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
เป็นปิ้นห่วงอัน
นะอันนี้ต้องถอดบันไดนะฮะ ถอดบันไดสอดใต้ท้อง
อืม อ๋อเสียบใส่ข้างในนู่นไปเลยใช่ไหมล่ะ อีกขี้
อ่ะอันนี้ก็ จี แอล นะฮะ
เขาให้ลองปั่นให้ดู
อันนี้ยืมรถ
ปั่นไม่หมุน
อันนี้รถไม่ได้ขายนะอันนี้ยืมเขามาส่องไฟก่อน
รอซ่อมจนเสร็จจนเราขึ้นรถกลับบ้าน
อ่ะ โอเคครับ
ก็นั่งรออยู่